สวัสดีครับ เที่ยงนี้ก็ครึ่งวันได้อะไรบ้างครับ ประกอบอะไรได้บ้าง หลายคนก็อยากให้ถ่ายคลิปให้ดู <laughs> ผมช่วยช่างประกอบครับ ก็มีแค่ช่วงพักเที่ยงครับ กลางวันเอ่อเขาเปิดเพลงครับ อันนี้ก็เป็นถาดรองใต้คอ ดูชุดถังไฮดรอลิกครับ ดูวาล์วครับ ยาซีเมนต์เหล็กเรียบร้อยเลยครับ ไม่มีรั่ว ถังล้างครับ ถังน้ำมันโซล่า บางโคนผมล้างแล้ว ให้ดูแค่ ขา control ครับนี่ เขาติด ดูครับ นี่ขา control ครับ แกะกว่าจะออกนะครับ แกะล้าง แกะกระดาษกาว เนี่ยแกะขา control ครับ งานก็จะเป็นเลเซอร์ทั้งหมด ขานี่ก็เป็นเลเซอร์เป็นขาเหลี่ยม เห็นไหมขาจระบีให้เรียบร้อยครับเนี่ย แล้วก็โยกไม่ให้มันสะดุดมือ กระบอกคอเสร็จแล้วครับ ใส่เสร็จแล้ว กระบอกคอ หม้อลมใส่แล้วครับ ดูครับ สังเกตที่แหวนนะครับ ไม่ใช่แหวนอีแปะนะครับ เป็นแหวนเลเซอร์ครับ แล้วก็ส่งไปชุบนี่ครับ นี่แหวน เนี่ย สังเกตที่แหวนครับ น็อตก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เป็นน็อตดู ลูกเบี้ยวเป็นแบบจับจับน็อตนะครับ จับน็อต แกะเอาครับ สายพานใส่แล้วครับ เส้นแรกครับ สายพานพัดลมครับ นี่เพลา ชุดเพลาพันหน้าครับ เดี๋ยวรอขึ้นครับ แกะออกแล้วครับ ไอ้ตรงหน้าเนี่ยเขาไม่พ่นครับพ่นไม่ได้นะครับ สายพาน มันจะตึงมันจะไหม้ครับ สายพานปั๊ม ผมลอยไปแล้ว ยอยผมใส่เสร็จแล้ว แต่บอกให้ทำสีเครื่องผมไม่ทำครับ เนี่ยไม่มีคนช่วยยกครับ เพลาท้ายเครื่องครับ เสร็จแล้วครับ เพลาท้ายเครื่องก็ทำใหม่ ไล่วินใหม่ด้วย ได้เวลางานแล้วนะป๋า เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำมันนะ ตัวนี้เป็นวาล์วไม่เป็นวาล์วสายกลับนะครับ เหลือใส่ถาดล่าง ข้างบนก็ช่างเก็บสีครับเก็บสีวินนะครับ อ่า เอาสีโครเมียมใส่ให้นะครับ ดูบอลนาก้อนซิ่ง ดูถาด
เดี๋ยวนี้ก็ติดนะครับ
ดูบันไดครับ ดูบันไดครับ ได้ครับได้ เดี๋ยวต้องมีสปริงดึงนะครับ สังเกตที่อุ้มลมนะครับ เขาจะเจาะเลเซอร์นะครับเจาะเลเซอร์ ก็เป็นสไลด์ได้ครับถ้าลมแรงไปก็ปิด มันจะต้อนลมที่หน้าใบครับ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีผมก็ไม่รู้ครับผมว่า อ่า อาจจะไม่หอนนะครับพัดลมอาจจะไม่หอน ดูผู้ใหญ่เล่นลายให้ดู ลายเกลียวให้เกลียว ตัวนี้ก็จะเป็นถาด ดู ใส่สายพานครับ เดี๋ยวชุดขาลูกลอกเขาครับ ฝาตู้เสร็จหมดแล้ว
ให้ให้ให้มันยากประมาณแค่นั้นแหละ
เสร็จแล้วครับ เหลืองเหลืองหมดแล้วเหลือง เหลือไฟครับเหลือไฟ วันนี้ก็ครึ้มมาอีกนะครับไม่ตกที่ไหนตกบ้างครับตอนนี้ มืดครึ้มมาอีกแล้วแล้วจะใส่ชุดขา control ครับ ขา control แล้วก็เหลือช่างใหญ่จะประกอบแพ ช่างสีแผนกต่างหากนะครับ เดี๋ยวยกปั๊มขึ้นครับเดี๋ยวยกปั๊มขึ้นใส่ โอ้ ช่างอาก้อนมาแล้ว นี่ท่อน้ำผมก็เดินเสร็จแล้วครับ ทำโคตรมาตรฐานเลย เทอร์โบก็ต้องเดินสายใหม่ครับ ก็ต้องบอกกันนะว่าเจ้าของอู่ไม่ขายแล้วนะครับไม่ขายตู้แล้วครับถ้าขายก็ขายทั้งคันครับเงินสดเท่านั้น ดูพรีเซนเตอร์ครับก๊อกน้ำก็อย่างแพงนะก๊อกน้ำมัน ซันว่า ซันโนวา ก๊อกน้ำ เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะเดินกว่านี้ครับก็มันเหลือแค่ยกใส่ยกใส่ครับ แล้วก็จะช้าตรงระบบพรุ่งนี้ช่างไฟจะมาเดินไฟครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่เสร็จก็น่าจะเหลือน้อยที่สุดครับมันจะมีอะไรจุกจิกอีกพวก แพลมพวกถังลมพวกตอนนี้เดินเทอร์โบครับค่อยดี เดินใหม่ เพราะว่าสั่งยกเครื่องขึ้นสูงครับ วันอาทิตย์ครับ ถ้ามาครบทุกคนช่างก็ไปเปลี่ยน อ่าซี่รอบรถข้าวโพดอยู่สามคน อ่ะ รอติดตามครับ